สวัสดีครับอีสานคึดฮอดครับ คึดฮอดกันมาเนาะพี่น้องเนาะ คึดฮอดบ่เนาะเสือไล่น้องไปสวมทั้งหมดน่ะ <laughs> อาจารย์ไม่ครับวันนี้เปิดหัว เปิดหัวเบาไม้กับบ่ท่านได้เอาขึ้นดอกแต่ว่าเอาวาวเก้าปีกไก่ครับพี่น้องครับ โอ้ยทักทายอาจารย์ไม่บ่หมวกแดงคือเก่าพี่น้องครับ
วาวสองห้อง
<laughs> ยิ้มแข็งแหงแข็งแหงคือเก่าไปเบิ่งเบาข้างบนครับพี่น้องครับ
วาวสองห้องทรงไม้ของอาจารย์ครับ ท้ายนี่สิน้อยนะครับ เอวน้อย นะครับปีกไก่นี่สิเห็นรูปลักษณ์อีกแบบหนึ่งนะครับก็คือ อ่าทั้งเอวตัวแรกเนี่ยคือสั้นนะครับแล้วก็ท้ายยาว มาบัดนี้เป็นเอวน้อยพี่น้อง ลมกับท่านนิ่งไปแน่นอนอาจารย์เนาะ ลมหัวไม่หัวแรก ลมพึงอวยครับพี่น้องครับ
หัวก็ทดสอบมื้อนี้เนาะ
กำลังทดสอบครับ เมื่ออื่นถ้ามีโอกาสถ้าลมเป็นลักษณะที่ก็ที่มีโอกาสทดสอบอีกอยู่พี่น้องครับ
ทดสอบเบาไหม
เอาวาวไหมนี่เราทดสอบเลยนี่เป็นวาวตะปีไก่ได้นี่ วาวอาจารย์ไม่ไหวตะปีไก่มือสั้นขักสั้นเนี่ย <laughs> โอ้ ผมก็จะได้เตรียมแล้วพี่น้องครับพี่น้องทั้งไก่ทั้งไก่เตรียมไปเนาะวาวนี่เนาะ คึดฮอดคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อคึดฮอด ทีมงานทุกท่านนะครับ คน
ฮอดอีสานฮอดแน่
หัวใจเดียวกัน นะครับฝากก้อมกินฮอดหาทุกคนทุกผู้ทุกคนครับพี่น้องครับ
ชมรมเบา
ชมรมวาวอาจารย์ไม่ว่า
ฝากความคิดถึงไปฮอดทุกคนชมรมเบา
ฝาก นะครับชมรมวาวทุกคนอาจารย์ไม่ฝาก
เออมีอย่างคอมเมนต์มา
นะครับอยากเห็นอันไหนให้เบิ้งพี่น้องบอกเด้อบ่บอกอาจารย์ไม่เด้อมือบอดีดอกปีนี้ <laughs> นิ้วงอไปมือนิ้วหนึ่ง <laughs> ถ้ากับเราว่าดาวว่าได้คือเก่าเลย
เราได้อยู่บ่ถนัด
<laughs> พัฒนัดครับ สวยงามครับอีกแบบหนึ่งครับ ตัวแรกครั้งแรก เปิดฤดูกาลครับพี่น้องครับ โอ้สั้นทีรีเลยพี่น้องครับ สนุกดังไอ้คอย
ลมเทิงบ่ทันหลาย
ลมเทิงบ่ท่านมีหลายเนาะ
บ่ทันหลายแต่มันเว้น
ครับสวยงามครับพี่น้องครับ
แต่มันคำกว่านี้มันก็สิ
โอ้ยเหรียญซ้ายเหรียญขวาครับพี่น้องครับ สไตล์เราก็จะเป็นแบบนี้ครับ
ทดสอบลมซื่อๆดอกพี่น้อง ทดสอบลมแล้วก็ทดสอบพี่น้องน้ำวัดยังเบิ่งกันอยู่คือเก่าเก่าบ่
เออยังคิดฮอดคิดถึงกันคือเก่าบ่
บูยังคือนอดคือถึงนี่คือเก่าบ่คลิปนี้มันหน่อยหน้าที่ผมก็เดี๋ยวลองให้พี่น้องเบิ่งคือเก่า
เออ
นะครับ เอา จังใดก็ได้พี่น้องนะครับ
มันหัวก็เปิดหัวไหม
รอชม เปิดหัวไม้รอชมไปเรื่อยๆพี่น้องครับ
มันสิมีไปเรื่อยๆ
ปีนี้หลากหลายอยู่ปีนี้หลากหลายหลากหลายรูปแบบหลากหลายรสชาติพี่น้องถ้ารอเบิ่งครับทางช่องอีสานคึดฮอดครับ
โอ้ลมข้างบนแห้งครับพี่น้องครับ ลมข้างบนแรงมาก มันย้อนแสงนี่พี่น้องที่อาจจะบอกมึงมาชัดเพราะมันไดนะครับจะได้กัด เสียงจกจกเนี่ยเสียงน้ำอาจารย์ไม่ลบตรงป่าได้เดี๋ยวนี้ <laughs> โอ้
เศร้าได้เป็นโล่พุ่นเด้อ
โอ้ ปลาคอหน่อยปลาคอพ่อมงามตัวปอมือนี่เป็นโล
เออกำลังมึนๆนี่
ตรงป่าไปพร้อมแลนวาวพร้อมพี่น้องเออล่มเริ่มไม้แล้วอาจารย์ว่าแม่นผมจะได้เอาขึ้นแล้วบ่
ขึ้นก็ไปขึ้นตัวบ้าไปใส่ก็ไปขึ้นตัว
ท่านเนี่ยแต่งวาวอยู่ได้แต่ว่าบ่ยาก
มันบ่ได้แต่งง่ายเลยว่าแต่ธนูเสียบกับหัวตอกปอกลงหันกัน
ต้นเสีย เรียบร้อยเลยเนาะอาจารย์เนาะ
ขึ้นเลย บ้าบ่ได้เฮ็ดอีหยังมัน
วาวตัวนี้ครับพี่น้อง สังเกตรูปลักษณ์ที่เปลี่ยนจากนี่น้อยหนึ่งเลยพี่น้องเด้อสองเมตรพี่น้องครับปีกสองเมตร
ตัวนี้ปีก
โตห่างเมตรแปดสิบ
อันนี้ไม้ล่าสุดนี่พี่น้องตากตาบโอ้ยตากมันนะ ตาบพึ่งเสร็จ
ตอนเขาก็แล้วว่างแล้ว
<laughs> ตากหัวก็แล้ว
ธนูน่ะยืมเขามายืมมาใส่ยืมตัวคุณมาใส่
มัก <laughs> เอามีการยืมตัวนู้ตัวผุนมาใส่เสือ
ยืมตัวสีสมมันหัวมันตัวของสีสมตัวนี้บ่ทันมี
โอ้โอ้หัวว่าท่านนี่มี
บ่
ได้จับมาใส่ตัวนี้เลย
จักสีเกิงบ่เกิงให้จับมาใส่ตัวนี้
<laughs>
อันตัวสีสมมันเกิง
โอ้ตัวสีสมตัวตัวดันตัวถอดออกมาในเครื่องอยู่
แม่น ตัวนี้มันสิออกแข็งกว่าตัวนั้นจักหน่อย
โอ้ตัวนี้เสียวแข็งครับ สี
ย่านมันบ่เกิง
สีสันก็สดใสคือเก่าครับตามสไตล์อาจารย์ไม้ครับพี่น้องครับ ฝากความคิดฮอดหากุ้งวาวสุหมองสุบอนครับ ลมมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อเปิดหัวเลยเด้อนี่ <laughs> เปิดหัวก้อนมัว <laughs> ไปเสียว่าจะได้กับว่าโลดมันถึงฤดูกาลเขาแล้ว นะครับสวยงามครับตามแบบของอาจารย์ไม้ครับ ปีนี้จะเอาช่วงเอวเงานะครับช่วงท้ายนี่สั้นนิดนึง ก็ใกล้เคียงกันกับบ่สั้นมาเงาเกินกันปานไหนนะครับแต่ว่ากับกับเบิ่งความแตกต่างอยู่ครับพี่น้องครับมีความแตกต่างกันอยู่ เอามาเบิ่งตัวนี้ครับ เป็นจังไดบอสการันตีเด้ เพราะว่าตาบเจ็ดกัน
มันแท้แต่ว่าขันหัวมันเกิงนั่น
แต่หัวเกิ้งได้เห็นว่าอาจารย์
เออได้เลยบ่ไม่ผิด บ่ได้โอเอหรอก
<laughs> เมื่อเดียวเดียว <laughs> เบิ่งเปียงน้ำหน้าอาจารย์ไม่ประท่านเบิดอยู่พี่น้องครับ <laughs> น้ำไหลครับพี่นี่ โอ้ยน้ำข้างน้ำเนี่ยเมื่อวานก็มาใส่เบ็ดอยู่นี่ละได้ปลาไหล <laughs> ได้ ปลาคอน้อย เอาละครับจะลองตัวนี้ตัวไม้ล่าสุดนี่มันที่เป็นไหน เขาของเพิ่นก็งามงามเขาอาจารย์ไม่ยังได้มางามก็ดอกกระเดียแท้ มองนี่ละมองเสียเบี้ยวมาสาวเอาเอาอยู่นี่ละเสียเบี้ยวอ่ะ <laughs> เสียเบี้ยวขายผ้า โอ้ครับเบิ้งครับพี่น้องครับ เบิ้งตัวนี้ครับปีกสองเมตรโอ้ยกับอาจารย์ไม่กำลังปล่อยหางอยู่ ร่มก็เริ่มโอเคแล้วพี่น้องครับพอได้อยู่ โอ้ยตัวนี้คือดังคักดังเนี่ยแต่ลมสนุกเลย โอ้ครับเหรียญแห้งเกิน หัวเบามันเป็นหัวมันครับพี่น้องครับเอาหัวเขามาสุบ โอ้เหรียญคักแต่อาจารย์
หัวเขาหัวเขามันบ่แม่นหัวมัน
<laughs> เหรียญ
ออกเบา
<laughs> โอ้ยออกเบาเลยครับหัวเบาเลย
มันเลยแห้ง
ไม่งเวียงเลยวะนี่ โอ้เหรียญแห้งว่าไดอาจารย์ต้องเปลี่ยนแล้วผมว่า เพิ่มอีกยักหามิลพอดี อาจารย์ไม่ว่าปีนี้ใจมันเล่นเบิดสุดโตเลยว่าวว่าให้มันนิ่ง เพราะว่าปีไก่มันหลายวาวหลายเนี่ยคือมันเรียนหากัน ไปแล้วครับพี่น้องครับ ปีกสองเมตรครับปีกสองเมตรของอาจารย์ไม่ครับ ไปแล้วไปแล้ว โอ้เล่นคักเล่นเนี่ย เรียบร้อยครับพี่น้องครับ
ถ้าอีกห้ามิลนี่ได้การได้จานสอง
หามีนได้การเลยครับ นี่ตัวที่สองอยู่นี่ครับ ตัวตั้งบักสมอยู่นี่ ตัวนี้อยู่ใต้ครับ สวยงามครับตามแบบของอาจารย์ไม้ครับ ปีนี้ก็นิ้วพอดีให้กำลังใจอาจารย์ไม้เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ยังไงก็จะเห็นว่าวพี่น้องเบิ่งคือเก่าครับในช่องอีสานคึดฮอดเฮานี่ละ ปล่อยอาจารย์ปล่อยมันอยู่ สวยงามครับอาจารย์ไม่มามั่นใจหัดหักไม่เสริมก็ยังเล่นหลายอยู่ สวยงามครับ โอ้
บ่าววัยรุ่นมันเลยเหรียญแห้ง
<laughs> ว่าวัยรุ่นมันโอ้เนาะ
เอาวัยรุ่นมันเหรียญแห้งดิ
วัยรุ่นเล่นแห้งเนาะ
เห็นตะกำสารคามบ่
บอกน้อยๆนี่ได้ล่ะ
พี่ที่สูงสูงพี่
โอ้พี่ ของตะกำกับเหรียญแห้งคือกันของตะกำสารคาม นุ่มหนามน
ใต้นุ่มหนามน
ใต้นุ่มหนามนครับ คิดฮอดคิดถึงกันอยู่เด้อพี่น้องเด้อ
ขอบคุณทุกสถานที่สู้หมองสู้บอลครับ <coughs> จันไม่เปิดหัวเรียบร้อยครับ เอาคลิปนี้จบไปซ้ำนี้เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ